กลับมาชมกันต่อนะครับฟุตบอล AFF SUZUKI ครับช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดจากประเทศฟิลิปปินส์นะครับทีมไทยนำอินโดนีเซียอยู่ 2-0 นะครับ
ครับต้องถามโค้ชศักดิ์เลยครับประตูแรกได้เร็ว5นาทีเท่านั้นเอง
ก็ ลดความกดดันครับในช่วง5นาทีแรกนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีเราด้วยที่
ครับ
กองหลังเขาพลาด
บัสนา
บัสนาครับที่ว่าเตะวืดพลาดทำให้เราได้ประตูเร็ว
ครับ
โดยเฉพาะลูกนี้ครับจังหวะเตะวืด
ไม่น่าเชื่อนะครับ
นะครับ
คือถ้าบอลระดับทวีปนี่จะไม่
แต
พลาดอย่างนี้นะครับ
่ต้องชื่นชมครับพีรพัฒน์ยิงได้ดีมากๆเลยลูกนี้
คือถ้าไม่ตรงกรอบก็ยังมีสีโรจน์อยู่แถวนั้นถ้าไม่ล้ำหน้าก็อาจจะ
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
ยิงได้ทั้งเปลี่ยนทางบอลได้นะครับ
เติมได้จังหวะพอดีนะประตู
ใช่ครับผม
นี่คือเป็นความผิดพลาดของแนวรับอินโดนีเซียนะครับในช่วง5นาทีแรกก็ทำให้ทีมไทยนั้นได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับแล้วยิงเด็ดขาดครับพีรพัฒน์
หลังจากนั้นเราก็เกือบได้ประตูที่2จากธีรศิลป์นะครับ
ครับ
ยิงชนคานใกล้ๆแต่ว่าพอไม่ได้ประตูที่2ในอินโดนีเซียกลับมา
ถูกต้องครับ
โอ้เป็นไงครับตั้งแต่นาทีที่10ถึงนาทีที่25นี่อินโดนีเซียเล่นดีขึ้นกว่าเดิมเลยโค้ชศักดิ์ครับ
ผมมองตอน10นาทีแรกอินโดนีเซียพยายามเล่นเกมรับ
ครับ เล่นเกมรับ
นะครับก็คือจะพยายามโต้กลับ นะครับพอเสียประตูแรก
ปุ๊บ
พอเริ่มมากดดันแดนบนปุ๊บ กดดันแดนบนเราทำให้เรามีปัญหา
ครับ
นะครับเขาพยายามทำเขารู้สึกว่ามีความหวังในการที่จะทำประตูเขามีโอกาสหลายลูกนะครับที่จะทำประตูได้
ครับ ใช่ครับ
โดยเฉพาะเขาใช้
หมายเลข7
หมายเลข 7 นะครับ
โบอาสครับ
ทีมว่า
โบอาสแล้วก็หมายเลข14แล้วก็อันดิกริสกี้แล้วก็อันดิกที่มีความเร็วครับ
ลิสกี้และอัน ดิก 21ครับ
โดยเฉพาะว่าทั้งปีกซ้ายขวามีความเร็วทั้งคู่เลยครับเนี่ยครับ
เนี่ยครับคนนี้ครับคือริสกี้โบรา
ใช่ครับ
ตรงนี้จุดตรงที่ทำให้อินโดนีเซียได้โอกาสได้ความมั่นใจมากขึ้นนี่เป็นเพราะ ทีมไทยจังหวะเซตบอลขึ้นไปแล้วมัน
ถูกต้องครับก็คือเราพยายามบิวอัพขึ้นไปนะครับสังเกตให้ดีว่าเราจะมีคริสตองโดที่ขึ้นไปค้ำเป็นการยืนตำแหน่งได้ถูกอยู่แล้วในการเล่นระบบ
จากแดนหลัง ทางขวา ครับ
เก็บ
เกมรุก 3-5-2 นะครับ
พีรพัฒน์อยู่ทางซ้าย
พีรพัฒน์ขึ้นบนแล้วแต่เวลาเราจังหวะเราเสียกลางทางในเครต
ครับ กลางแดนกลาง
40 หลาจากประตูขึ้นมา40 หลาเนี่ยพอเสียปุ๊บทำให้มันเกิดเหตุการณ์
ครับ
เหลือแค่3 คนใช่ไหม
3-3ทำให้มีปัญหานะครับแล้วก็โดยเฉพาะผู้เล่นมิดฟิลด์ของอินโดนีเซียเนี่ยเติมเกมรุกได้เร็วนะครับสุดท้ายก็คือความเด็ดขาด
3-3 ครับ ครับ
เขายังไม่เด็ดขาด
ยังไม่มี
ใช่ครับ
นี่ครับดู
คือ ถ้าเป็น 1-1 นี่โอ้โหลำบากเลยนะครับ
อ๋อเนี่ย โดยเฉพาะลูกนี้เขามีทักษะที่ดีเลยครับ
บอส
คือโบอาสเนี่ยผมมองว่าเราไม่สมควรปล่อยให้เขา
พลิกบอล
หันหน้าพลิกบอล เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีทักษะสูงนะครับและมีเทคนิคที่ดีครับ
นี่ครับ
ดูครับนี่ครับแล้วจิ้มคืนกลับมาได้นะครับก็
ลูกนี้ก็เกือบเนี่ย
ครับ
เป็นปาลี่ที่ยิงนะครับมองทีมไทย
ได้ลุ้น ครับ
ดูบางช่วงนี่โดนอินโดนีเซียกดดันนี่เหมือนเราตื้อๆไป
ก็อาจจะ ผลพวงมาจากแมตช์ออสเตรเลียด้วยนะครับเพราะว่าเกมที่กับออสเตรเลียเนี่ยเราเป็นเกมที่มัน
ครับ
เล่นเกม
ทุ่มพลัง
ทุ่มเททุ่มพลังเต็มที่มาก
พลัง
ครับ
เกินร้อยครับเพราะว่าเจอออสเตรเลียถ้าใครดูจากเกมเนี่ยเราพยายามเล่น pressing เกือบเปอร์เซ็นต์เราใช้พละกำลังเยอะในการเล่น
ใช้พลังเยอะเพราะนั้นวันนี้โค้ชศักดิ์ก็
อาจจะดูล้าๆหน่อยใช่ไหม
วิเคราะห์มองแล้วก็
ใช่ครับอาจจะดู
ตื้อไปนิดหนึ่ง
ผมมองว่าอาจจะดูตื้อๆแต่ว่าคือนักฟุตบอลไทยสามารถเอาตัวรอดได้ในเกมระดับอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งครึ่งหลังถ้าเกิดยิ่งได้ประตูที่3เร็วเนี่ย
ใช่ ครับ
ความผ่อนคลายมันเยอะ ทีนี้มันสามารถเล่นอะไรก็ได้นะครับรีแลกในการเล่น
ครับ จุดที่น่าสนใจคือประตูที่2ที่ทีมไทยทำได้นะครับ
ต้องลูกนี้ชื่นชมเลยครับ
บิวอัพดีครับ
ชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับเวลาเขาส่งเราพยายามขยับ
ครับ
นะครับหาช่องว่าง ทำได้ดีเลยนะครับลูกนี้
เราก็ไปบีบก็เป็นบาสน่าอีกคนหนึ่งครับคนเดิมนะครับบาสน่าที่
ครับ
สกัดบอล
ไม่โดน
ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
ครับ
คือเราจะดูว่าผู้เล่นเราเนี่ยมีประมาณ 3-4 คนโดยเฉพาะผู้เล่นอินโดนีเซียมีประมาณถึง6
ครับ
หรือ 7 คน
ครับผม
นะครับ
เนี่ยครับคือพีรพัฒน์ก็จ่ายดีนะครับจ่ายน้ำหนักดีมากนะครับ
ครับผม
นี่เป็นสถิติของครึ่งแรกนะครับเรานำอินโดนีเซียไทยนำอินโดนีเซีย 2-0 ประตูโอกาส ทำของเรา 7 อินโดนีเซีย 4 เข้ากรอบ 2 เป็น 2 ประตูทีมไทยนะครับ
ครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ ส่วนใหญ่บอลก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ
ก็ 64.7 กับ 35.3 นะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลนะครับ
ตำแหน่งการยืนของผู้เล่นไทยนะครับก็จะกระจัดกระจายกันไปส่วนอินโดนีเซียเขาจะอยู่ฝั่งด้านข้างเยอะนะครับ นี่เป็นโปรแกรมการวิเคราะห์เรื่องการ วิ่งในสนามของผู้เล่นนะครับ ก็ถ้าพูดถึงเกมในครึ่งหลังครับโค้ชศักดิ์เกมในครึ่งหลัง สำหรับ ทางฝั่งไทยก่อนแล้วกัน จะออกแบบไหนดีครับ
ก็ผมมองว่าถ้าเกิดเราได้ประตูที่3เร็วนะครับผมว่าเราน่าจะมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นละ
เนาะ
นะครับเพราะว่าเราต้องการความสดของผู้เล่นด้วยนะครับ
แล้วนี่เป็นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใช่ไหม
ทัวร์นาเมนต์ครับเราต้องพยายามใช้ผู้เล่นที่สองวันแข่งทีอะไรอย่างเงี้ยครับใช้ผู้เล่นที่ผมคิดว่าตัว
ใช่ครับ
สำรองเราสามารถทดแทนกันได้นะครับหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเกอร์กริส ชาลีชปุยนะครับหรือว่า
ครับ คนอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ครับที่มีความสามารถ
ครับ มองอินโดนีเซียนะครับของอันเฟรดโดจะออกมาเล่นในครึ่งหลัง
ผมว่าเขาคงเล่นเกมกดดันแล้ว
ต้อง press นะต้อง pressing ทั้งหมด
นะครับเพราะว่าต้องการได้ประตูก็ต้องเล่นเกม
ต้องอย่างนั้น
กดดันทีนี้ผมมองว่ามันจะเข้าทางเราเลยนะครับยิ่งทำให้เราเล่นเกมโต้กลับได้ง่ายขึ้นนะครับ
มีพื้นที่มากขึ้น
พื้นที่มากขึ้นเลย
เขาต้องเปิดเกมบุกแน่เพราะว่าบอลทัวร์นาเมนต์แพ้นัดแรกไปนี่อีก2นัดทั้งเจ้าภาพทั้งสิงคโปร์นะครับ
ครับ
ครับ
เราน่าจะได้ประตูที่2ก่อนนะครับ
ลูกนี้ ก็จะเป็นเกมที่อินโดนีเซียจะ บุกมากขึ้น
ครับ
กดดันไทยมากขึ้นนะครับ
ครับผม
เหมือนช่วงเวลาที่เขาทำได้15 นาทีเต็มๆนะเขาทำได้ดีนะครับ
ครับผม
2-0นะครับครึ่งแรก
อันดิกนะครับโบอาสนี่เข้าขากันดีนะครับ แล้วก็เบอร์14นี่ครับ ริสกี้โพล่า3คนนี้เลยนะครับ
ใช่ครับสองคนโดยเฉพาะ
อันตราย
ริสกี้ and อันดิกเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วสูงนะครับเป็นผู้เล่นดีมีความเทคนิคดีนะครับในสามบนในหน้าเราก็คือเราก็พยายามตัดบอลแดนบนให้ได้นะครับพยายามจะให้ถึง3คนนี้
ครับ ครับ
เราก็สามารถตัดเกมรุกเขาได้แล้ว
ครับครับเราพักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาชมเกมในครึ่งหลังครับ
ครับ